สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการใช้งานการส่ง SMS ให้ลูกค้า เพื่อทำการตลาดผ่านบริการส่ง SMS เป็นการส่งข้อความสั้นๆ ไปยังกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดไว้หลายๆเบอร์พร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น การแจ้งเตือนโปรโมชั่น flash sale การแนะนำสินค้าใหม่ การแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารของแบรนด์ การประชาสัมพันธ์กิจกรรม ตลอดจนการกระตุ้นให้ลูกค้ารู้สึกอยากกลับมาซื้อซ้ำค่ะ โดยไปที่เมนูลูกค้า ร้านค้าสามารถใช้งานเพิ่มตัวกรอง เพื่อเลือกกลุ่มลูกค้าที่ต้องการส่งข้อความได้ เช่น กรองจากช่องทางการขาย หรือกรองจากแท็ก และทำการเลือกรายชื่อลูกค้าที่ต้องการได้เลยค่ะ หลังจากเลือกกลุ่มลูกค้าที่ต้องการแล้ว ให้คลิกปุ่มเครื่องมือ และคลิกปุ่มส่งข้อความ ระบุข้อความที่ต้องการส่ง SMS ให้กับลูกค้า สามารถคลิกเลือกข้อมูลด้านบน มาไว้ในข้อความได้นะคะ กรณีที่เลือก Customer Link ร้านค้าจะสามารถระบุลิงก์เพื่อให้ลูกค้ากรอกข้อมูล หรือเข้าร่วมกิจกรรมกับร้านค้าได้ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่มยืนยัน ระบบจะแสดงรายการลูกค้าที่ถูกเลือก จะแสดงจำนวนที่ใช้เครดิต หลังจากตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่มส่งข้อความ ระบบจะส่งข้อความ SMS ไปยังลูกค้าที่ถูกเลือกไว้นะคะ ตัวอย่างข้อความ SMS ที่ลูกค้าจะได้รับ หากต้องการตรวจสอบใช้งานเครดิต ร้านค้าสามารถตรวจสอบประวัติการใช้เครดิตได้ดังนี้ค่ะ สามารถคลิกที่ชื่อลูกค้า และที่แท็บประวัติการทำรายการ จะแสดงข้อความที่เคยส่ง SMS ให้ค่ะ หรือคลิกที่ชื่อร้านค้า เลือกเครดิต SMS คลิกปุ่มบิลค่า SMS ระบบจะแสดงประวัติการเคลื่อนไหวของการใช้เครดิต SMS ขึ้นมาให้นะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานการส่ง SMS ให้ลูกค้า เพื่อทำการตลาดผ่านบริการส่ง SMS เป็นการส่งข้อความสั้นๆ ไปยังกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดไว้หลายๆเบอร์พร้อมกัน หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ